ง่ายๆเลยครับหลักๆก็คือมะม่วงนะครับอันนี้เป็นโยเกิร์ตสำเร็จรูปยี่ห้อหนึ่งนะครับเราจะใช้ยี่ห้อที่มีปริมาณแป้งและน้ำตาลน้อยที่สุดอันนี้คือไม่มีเลย
โยเกิร์ต ค่ะ เป็นโยเกิร์ตธรรมชาติ
นะครับ ใช่ครับ1กล่องนะครับ น้ำนะครับ100มิลลิลิตรนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วอันนี้เป็นผงวุ้นครับผงวุ้นตกอยู่ที่ประมาณ
ผงวุ้น
2-2.5 กรัมนะครับแค่นี้เองครับส่วนข้าวเหนียว
ค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะถ้าใครไม่มีตวงก็ประมาณครึ่งช้อนชา
ครับเริ่มต้นเลยแล้วกันครับอันนี้ไม่ยากจะรบกวนคุณหมอเดี๋ยวปั่น2อันนี้รวมกันครับ
ค่ะ โอเค
มะม่วงกับโยเกิร์ตปั่นรวมกันให้หน่อย
คือบอกคุณพ่อดลขจรว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะปั่นก็กินได้แล้ว
จังหวะนี้ผมก็จะใช้น้ำเปล่าเลยนะครับ100 ml กับผงวุ้นนะครับ 2.5 กรัม โอเคเรียบร้อยนะครับนิดนึงสำหรับท่านผู้ชมที่จะทำทางบ้านนะครับพยายามให้โยเกิร์ตกับมะม่วงที่เราปั่นเนี่ยเป็นอุณหภูมิห้องนะครับห้ามเย็นใช่ครับห้ามเย็น
อ๋อ โอเค ทำไมอะคะถ้าเย็นมันจะเป็นยังไง
เนื่องจากว่าถ้าตรงนี้เย็นตรงนี้ร้อนนะครับผงวุ้นเนี่ย react หรือว่าทำปฏิกิริยากับความเย็นค่อนข้างเร็ว
อ๋อ
เวลาที่เราใส่ของเย็นเข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็นก้อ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 นแล้วก็
เป็นตะกอน ใช่ใช่
ไม่รวมกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เป็นอุณหภูมิห้องจะดีที่สุดนะครับ
ใช่ใช่ โอเค
รอน้ำเดือดใส่ผงวุ้นตีให้เข้ากันนะครับแล้วเดี๋ยว
ถ้าไม่มีผงวุ้นหรือไม่ใช้ผงวุ้นใช้เป็นพวกเจลาตินได้ไหมคะ
ได้ครับเจลาตินใช้ได้เหมือนกันทีนี้ทำไมวันนี้ถึงไม่เลือกใช้เจลาติน1นะครับเรื่อง mouthfeel ของการกินนะครับจะรู้สึก
เจลาตินจะนุ่มๆอืม
จะเด้งๆเลยนะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยผงวุ้นก็จะกรอบ
มันจะเป็น ใช
ครับตัวนี้เราเลือกใช้ในปริมาณที่ทำให้เซ็ตตัวแต่ว่ายังทานได้ง่ายครับ
่ โอเค
หรือถ้าจะลองใช้ครึ่งหนึ่งเป็นเจลาตินครึ่งหนึ่งเป็นผงวุ้นก็ได้ครับก็จะได้
อืมค่ะ
เขาเรียกว่ารสสัมผัสที่ดีขึ้นใช่ครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เลือกใช้ผงวุ้นที่ลืมบอกไปก็คือว่าสำหรับผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านนะครับ
กลางๆค่ะ
การใช้เจลาตินแล้วเอาออกมาทานข้างนอกก็คือเอาออกนอกตู้เย็นมาแล้วกินไปเรื่อยๆเป็นน้ำ
เละ ใช่
ครับส่วนผงวุ้นเนี่ยทนความร้อนอยู่ได้ที่
มันจะยังเป็นก้อนอยู่
86 องศาเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างจะแน่นกว่า
ค่ะ โอเค
นะครับ
น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ
ให้มั่นใจว่าผงวุ้น
กระจายตัวได้ดี
แล้วก็ละลายหมดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยๆเททีละน้อยครับรบกวนคุณหมอด้วยครับ
ค่ะ
โอเคครับเท่านี้ก่อน ยังตั้งไฟอ่อนอยู่นะครับตอนนี้ คราวนี้ใส่หมดได้เลยครับ พอเข้ากันแล้วนะครับรอเห็นฟองแรกขึ้นมาแล้วปิดไฟได้เลย
อืม
ครับ
หมายถึงว่าเวลาที่มันปุดขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะ
เนี่ยครับ แค่นี้คือพอละนะครับหลังจากตรงนี้ เราก็หยอดในภาชนะที่เราต้องการนะครับ เราใส่อันนี้นะครับเท่าที่เราต้องการแล้วหลังจากนี้เราก็จะนำไปแช่ในตู้เย็นนะครับเดี๋ยวผมมีส่วนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเอาออกมาแล้วก็มาให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ โอเค
ครับผมตรงนี้เป็นตัวที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็แช่ตู้เย็นไว้ครึ่งชั่วโมงก็เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆแล้ว
อันนี้ต้องแช่ช่องฟรีซหรือช่องธรรมดา
ช่องธรรมดาครับช่องธรรมดาก็เซตตัวได้เลยเมื่อกี้มีข้อเปรียบเทียบให้ดูนิดนึงระหว่างตัวที่ผมทำเมื่อกี้ล่าสุดกับตัวที่ทำไว้ก่อนนะครับ
โอเค ค่ะ ค่ะ
ตัวที่ทำไว้ก่อนนี่จะเห็นเป็นจุดสีขาวๆนะครับตัวนี้คือโยเกิร์ตไม่ได้ปั่น ใช้ตีมือเอา
อ๋อโอเค
ครับ แล้วก็อันก่อนหน้านี้ที่คุณหมอทำให้คือเราปั่นรวมกันครับก็จะเนียนกว่าใช่ครับก็แล้วแต่นะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูโอเคครับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่เราแต่งเดี๋ยวให้คุณหมออันนึงเดี๋ยวผมเราลุย2 อันนะครับ
มันก็จะเข้ากัน อืม โอเค ค่ะ โอเค ทีนี้ก็จะเป็นการลดปริมาณของข้าวเหนียวเนาะในข้าวเหนียวมูนเองเนี่ยจริงๆแล้วถ้าสังเกตมันก็จะมีความมันอยู่ก็จะมีกะทิอยู่แล้วมีน้ำตาลมีเกลืออยู่แล้วแต่ว่าหัวกะทิที่ใส่เพิ่มเนี่ยก็อาจจะต้องลดลงเป็นแค่เหมือนตกแต่ง
ใช่ครับ ใช่ใช่ ลดลงครับ ใช่ตกแต่งเท่านั้นเองครับผม
นะคะ โอเคค่ะเอาอันนี้แล้วกันเนาะ
ครับเชิญเลยครับ ตัวนี้เป็น ข้าวเหนียวมะม่วงครับเป็นเวอร์ชันเพิ่ม volume ครับ
เป็น Jello Pudding Mango นะคะโอเค
ครับ ในส่วนของรสชาติต้องลองชิมดู
มันเป็นยังมีกลิ่นมะม่วงอยู่ แล้วก็อันนี้จะไม่แข็งจนเกินไปเพราะว่าคือปกติเวลาที่
ครับ เราใช้ปริมาณน้อยมากครับ
ใช้ปกติเวลาที่เราใช้วุ้นนะคะมันจะแข็ง อันนี้โอเคเลยแล้วก็ไม่หวานมากค่ะ
มันยังทิ้งรสสัมผัสของมะม่วงคล้ายๆกับกินมะม่วงจริงๆแต่ในปริมาณน้ำตาลที่ลดลง
ใช่ใช่ ค่ะ
นะครับก็อย่างที่เรียนไปเป็นทางเลือก
ยอมรับได้ค่ะ <laughs> ยอมรับได้สำหรับคนชอบทานมะม่วงค่ะสำหรับในกลุ่มของคนไข้ที่เป็นเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะหรือว่าเรียกว่าหลอดเลือดในสมองนะคะความสำคัญข้อที่1ก็คือปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างเราป้องกันได้เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เป็นนะคะก็ดูแลตัวเองนะคะในส่วนของคนที่เป็นแล้วเนี่ยการดูแลตัวเองหลังจากที่รักษาโรคไปแล้วเนี่ยยิ่งมีความสำคัญใหญ่เลยเพราะว่าเราป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำได้
ครับ
และสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับกลุ่มของคนไข้ที่เป็นหลอดเลือดในสมองนะคะคือตัวคนไข้เองหรือแม้กระทั่งคนใกล้ชิดควรจะต้องพยายามที่จะรู้จักว่าอาการยังไงที่ต้องรีบเอาคนไข้ส่งโรงพยาบาล
ครับ
เพราะว่าการรักษาอย่างรวดเร็วนะคะจะช่วยทำให้ คุณภาพชีวิตหลังจากนั้นเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ
คือพูดง่ายๆคือตัดสินกัน ในเวลาสั้นๆถ้าเราช่วยไม่ทัน
ใช่ค่ะการรักษาบางอย่างเนี่ยเราจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วยกตัวอย่างเช่นภายใน2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าหลังจากนั้นแล้วอาจจะไม่คุ้มที่จะได้รับการรักษาบางอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะรีบส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วนะคะ
ครับ อืมครับ ครับ ครับผมก็การเลือกที่จะรับประทานอาหารที่ถูกต้องตั้งแต่ก่อนเกิดนะครับโรคต่างๆเป็นน่าจะเป็น
ค่ะ
option ที่ดีที่สุดก็คือ
ใช่ค่ะ
การป้องกันแทนที่จะมารักษานะครับ
ใช่ค่ะ